ออกจากบ้านเข้าป่ามาไกล โลกสดใสชีวิตได้เรียนรู้ เก็บเห็ดป่าเห็ดพึ่งหวานเห็ดมันปู
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันสุดท้ายที่วันจะต้องเช็คเอาท์ออกจากที่นี่ LK Legend จะบอกว่าดีมากๆ ดีสุดๆนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ เรามีพี่ๆแอดมินของช่อง วันต้องกราบกราบกราบขอบคุณพี่ๆทั้ง 3 ท่านนะคะ ที่วันนะคะแต่งตั้ง <laughs> โดยพลการ โอ้ยดอกเฟื่องฟ้าสวยจัง ให้มาทำหน้าที่แอดมินค่ะ ดูแลแล้วก็ช่วยตอบคำถามในบางคำถามให้กับวันนะคะ ซึ่งพี่ๆก็มาเที่ยวแล้วก็มาทักทายวันค่ะ ในวันที่วันเดินทางมาเมืองไทย เป็นเหมือนครอบครัวที่อบอุ่นมากเลยค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะ พาพี่ๆนะคะ ไปทานอาหารเช้ากันก่อนที่เราจะแยกย้ายกันไปนะคะ ส่วนวันยังคงอยู่พัทยาถึงวันที่ 25 ค่ะ ทำอะไรกันคะ <laughs> เมื่อคืนฝันดีไหมคะ
ฮะหลับสบายค่ะ
โอ้
สวีเดน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นมาดามบ้านนา สายน้ำเห็ดป่า นั่นแสงตะวัน
เดี๋ยวจะไปทานข้าวกันนะคะข้าวเช้า
ตอนนี้ เราจะเดินค่ะ 8 โมงดีมากเลยนะคะ
Walk away walk away walk away
พี่จุ๋มได้ตื่นมาเดินตอนเช้าไหม
ไม่ได้เดินค่ะที่ตื่นที่นี่ ตื่นตั้งแต่ตี 5อาบน้ำ ตื่นตี 4:30
โอ้โห
เออแล้วตี 5อาบน้ำ
สวยมากทุกคนแนะนำเลยค่ะ สามีวันจองโรงแรมอีกที่หนึ่งนะคะ เราจะเปลี่ยนวันนี้เราเก็บกระเป๋าแกรู้สึก เธอฉันเปลี่ยนโรงแรมมาอยู่ที่นี่ต่อได้ไหม
ต่อได้ไหมเออ
เพราะมันเงียบค่ะทุกคนมันสงบเนาะพี่จุ๋มนอนหลับสบาย
เออ อ่าใช่
ไม่มีเสียงแบบปาร์ตี้อะไรแบบนี้นะคะสงบมากน่าอยู่มากแล้วดูค่ะ
อือฮึ
สวยไฮโซ
ไปไปตามมา follow me
หาร้านอาหารเช้ากินกันค่ะ นี่คือแบบที่วันชอบนะคะ <laughs> แบบที่วันชอบ แต่ไม่ได้กิน
มาไกล โลกสดใส
มื้อเช้าต้องตามใจสามีเลยค่ะ ที่นี่คือซอยบัวขาวพัทยานะคะ มีตลาดขายผักสดอาหารสดด้วยค่ะ สะอาดมาก สะอาดมากๆเลยพี่จุ๋มชอบมากเลยค่ะ
อากว่า
นี่รถพุ่มพวงใครคิดถึงบ้าง
มาเป็นมาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นดังแดดสายลมเย็น ร่าเริงชัดเจนดังทานตะวัน เริงร่าชัดเจนเช่นทานตะวัน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นมาดามบ้านนา สายน้ำเห็ดป่า นั่นแสงตะวัน เป็น มาดาม บ้านนา เห็ดป่าสวีเดน เห็ดป่าสวีเดน
กะเพรา
เราได้ร้านที่ถูกใจแล้วนะคะหน้าร้านวันบอกไปแล้ว
ก็ผัดคะน้า
ร้านน่ารักมาก เดินมานิดนึงค่ะ ซอยบัวขาวนะคะ ใช่ไหมพี่จุ๋ม
นี่ส้มตำ
นี่คือซอยบัวขาว
ใช่ซอยบัวขาว
คือมันจะมี
ต้มจืด
อาหารเช้าคล้ายๆบาร์ แต่ที่นี่คือมัน
มีอาหารไทยด้วย
อบอุ่นค่ะอบอุ่น พนักงานน่ารัก แนะนำนะคะ
ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร
พี่หนุ่ยกับพี่ดวงเอาหัวขึ้นมาเร็วถ่ายรูปกัน เอาหัวขึ้น เอาหัวขึ้น <laughs> ทิตามิ
วุ้นเส้น อ๋อนี่ผัดไทย
โฆษณาร้านจริงๆ ชอบมาก So beautiful backside. The background is so looks so clean. ดูบรรยากาศค่ะ เรากำลังรออาหารกันอยู่นะคะ กับพี่พี่แอดมิน ตัวเป็นๆ กาแฟหุยหุยแบบ
อันนั้นไม่ใช่กล้องพี่
ดูมุมนี้กันนะคะทุกคน มันน่ารักมาก แอบดูพี่ๆเขาค่ะ บารวัตตัน ย้ายบารวัตตัน กลับมาข้างในกันค่ะ นี่อาหารเริ่มทยอยมาแล้วนะคะ แนะนำเลยทุกคนนอกจากอาหารจะอร่อยมากราคานะคะรับได้และสถานที่นะคะสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปนะคะเผื่อเวลามาสักชั่วโมงหนึ่งค่ะทุกมุมคือสวยมาก ดูจ้าโอ้ย คือวันเป็นคนชอบสไตล์นี้มากๆเลยนะคะพี่ๆคอมเมนต์ให้หน่อยค่ะสไตล์นี้เราเรียกว่าการตกแต่งแบบไหนคือชอบมากๆแล้วก็แสงและก็สีของเขานะคะจัดไว้แบบสวยงามมากๆวันนี้ก็เลยเป็นคลิปรีวิวร้านอาหารที่ ซอยบัวขวัญนะคะ
นะให้พี่จุ๋มถ่ายเลยแม่พี่ไม่ได้ถ่ายอ่ะหนูถ่ายเลย
นี่อาหารเรามาแล้วค่ะ คะน้าหมูกรอบ ต้มยำ <laughs> อาหารเช้า <laughs> แล้วก็กะเพราค่ะ
มาค่ะทานอาหารเช้าค่ะ มีกะเพราหมู คะน้าหมูกรอบ
ป่าสวีเดน เห็ดป่าสวีเดน ออกจากบ้านเข้าป่ามาไกล โลกสดใสชีวิตได้เรียนรู้ เก็บเห็ดป่าเห็ดพึ่งหวานเห็ดมันปูยาหมอดคลุมอยู่ สีสันสวยงาม เดินไกล ไปตามสายน้ำ ไปมองความงามของพงไพร เก็บเห็ดข้างทานน้ำไหล พื้นป่าฟ้าไกล
เหมือนกันนะสายเค็ม ยิ่งกินขนมจีนนะพี่โอ้โห
ต้มยำ
ขาดไม่ได้เลยน้ำปลา
ใส่ แซ่บๆค่ะแซ่บๆ
น้ำปลาพริกเหรอ
ไม่พูดถึง
อืม
ขนมจีนอะ ไม่ใช่น้ำปลาพริกแต่ก็น้ำปลา
อืม
เป็นดังแดดสายลม
ต้มยำแซ่บจริงๆ
ร่าเริงชัดเจน
น้องฝ่ายเลยไม่ตื่นมากินข้าวเลย
ดังทานตะวัน
น้ำข้นน้ำข้น
เริงร่าชัดเจน
ใส่นม
เช่น
อืม
ทานตะวัน
ถ้ามีอะไร
กะเพราหมูสับค่ะ
เซ็นพี่ตรงนี้ไป
เนาะ
ถ้าตรงนั้นก็แบบไอ้นี่เขาไป
หลังทานอาหารเสร็จนะคะ นี่ทุกคนของเรายังอยู่ที่นี่นะคะ
เดินการมาเดินการ เดินย่อยอาหารค่ะ
เราจะเดินไปที่หาดค่ะ เดินย่อยก่อนที่เราจะกลับไปเช็คเอาท์โรงแรมเก่า แล้วก็ไปเช็คอินโรงแรมใหม่นะคะ เดี๋ยวตามไปชมวิวทะเลด้วยกันค่ะ Hi every guy, today is the last day in my first hotel. I need to check out and go to check in the next hotel. And we have booking 3 hotels just waiting. I will show <laughs> every guy what review every hotel I have been. And now we walk go to Pattaya Klang Beach. Wait to see, soon we are on the beach. Here is Pattaya. Welcome everyone. Today is middle of January 2023. And Thailand is open for the tourists 100%. And now the weather is so good in early morning. It's a siren and not have so much tourists. If you come on the beach before 12 o'clock, you just seen the siren beach and nice and clean. Welcome to Pattaya.
เก็บเห็ดป่าเห็ดพึ่งหวานเห็ดมันปู ยาหมอนคลุมอยู่ สีสันสวยงาม เดินไกล ไปตามสายน้ำ ไปมองความงามของพงไพร เที่ยวกับร้านกันไหมครับ เก็บเห็ดข้างทานน้ำไหล พื้นป่าฟ้าไกล นั่นแสงตะวัน
Why you know? <laughs> Why you know what they say? <laughs> Here in Pattaya, we have a taxi boat, and they come to ask, we want to go to Koh Lan or no? And my husband say, ไม่ครับ ขอบคุณครับ Is Thai word about no thank you นะคะ No thank you we say ไม่ครับ ขอบคุณครับ
ดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน
พรีเซนเตอร์ช่องมาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ นี่ทีมงานครัวบ้านนาเมนูเด็ด ฝากพี่ๆน้องๆกดติดตาม2ช่องนะคะ มาดามบ้านนาสวีเดนและครัวบ้านนาเมนูเด็ดด้านหลังที่เรามองเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ดีนะที่ไม่ใส่กางเกงช้าง2ตัววันนี้
ชื่อช้างคู่
<laughs> พี่ดวงกับพี่หนุ่ยค่ะ พี่หนุ่ยสุภลักษณ์นะคะ พี่ดวงณัฐรัตน์ค่ะ แล้วก็เสื้อสีฟ้า <laughs> เราโชว์แต่ด้านหลัง <laughs> พี่จุ๋มค่ะ
ไอ้นี่ มันเข้ากับเขาไม่ได้อะไรเงี้ย
ชิลมากเลยค่ะ กินอิ่มนะคะ แล้วมาเดินย่อยค่ะ เป็นทริปที่มีความสุขแล้วก็สนุกมากๆเลยนะคะ มากับพี่ๆแอดมินนะคะ แต่ละคนน่ารักมาก พี่ดวงวันเจอ3ครั้งแล้ว แต่พี่จุ๋มกับพี่หนุ่ยเพิ่งเจอครั้งแรกค่ะ แต่ก็สนุกสนานแล้วก็ได้แซบด้วยกัน ได้กินอะไรที่แซบจนเมื่อวาน อยากจะบอกว่าถ้าใครเห็นคลิปเมื่อวาน กินไม่ลงน่ะทุกคน
เผ็ดใช่ไหม เผ็ดใช่ไหมน้ำตาไหล
มันอิ่ม <laughs> คืออยากกินอะไรเราสั่งมื้อแรกเต็มเลย พอมื้อที่2คือวันน่ะยังอยากแซบอยู่อีกแต่ร่างกายแซบไม่ไหว <laughs> คือมันอิ่ม ไม่ดู limit ของตัวเองเนาะ ส้มตำส้มตำส้มตำแบบ
อย่าลืมไปตอบคำถามนะว่าใครถูกนะ
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
ที่
เรามีการถามกันในคลิปค่ะว่าวันอยากกินอะไรมีใครตอบถูกเดี๋ยววันจะไปเฉลยนะคะ
ว่าวันอยากกินอะไร
พร้อมกับแจกรางวัลกันไปเลย รอชมนะคะ
ดวงเตรียมรางวัลเอาไว้
<laughs> คนส่งพร้อม คนส่งพร้อม
น้ำไหล พื้นป่าฟ้าไกล นั่นแสงตะวัน
กลับรถเลี้ยว
มาเป็น มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นดังแดดสายลมเย็น ร่าเริงชัดเจนดังทานตะวัน เรื่องร่าชัดเจน เช่น
เรามาที่นี่กันอีกแล้ว ตรงนี้คือพัทยากลางมันง่ายต่อการนัดพบค่ะ ตอนนี้เราก็นัดคน ขับรถนะคะ ให้มารับที่ตรงจุดพัทยากลางค่ะ ก็ได้มาเห็นซุ้มซากุระอีกรอบค่ะทุกคน สวยมาก ก็ยัง มีความสุขทุกครั้งที่ได้เดินท่ามกลาง แม้จะเป็นดอกไม้พลาสติกก็ตามนะคะ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงพัทยากลางค่ะ ข้างหน้าคือพัทยาเหนือ Now we walk on the street walking on the beach. In front is North Pattaya. In early morning everything is silent and nice. We just sit the same place. เดี๋ยวเราจะมานั่งชมวิวตอนเช้าๆกันนะคะ แดดอ่อนๆ สวยงามมากเลยค่ะ Here is North Pattaya. The beach is a little bit big, but for me, for my feeling, I think it's not good to swim. If you want to swim, just go to Jomtien Beach. It's nice, better for swimming.
ออกจากบ้านเข้าป่ามาไกล โลกสดใสชีวิตได้เรียนรู้ เก็บเห็ดป่าเห็ดพึ่งหวาน เห็ดมันปู ยาหมอดคลุมอยู่ สีสันสวยงาม
อยากได้นางแบบอ่ะ
เดินไกล
ก็ไม่มีชุดหนูก็ไม่มีชุดไหน
ไปตามสายน้ำ
เอาพี่ถ่ายให้แล้วหนูว่าแหละนางแบบ
ของพงไพร
ไม่โอ้ย <laughs> ไม่ไหว
ข้างทานน้ำไหล พื้นป่าฟ้าไกล นั่นแสงตะวัน
มาแล้วถ่ายรูป
ใกล้อย่างเราจะเดินออกไปที่ถนนใหญ่ Snart vi går du.
ใส่ไหมอ่ะ
มาดามบ้านนา
På Storvägen
เขากำลัง มา
vill vänta.
พื้นป่าสวีเดน
Nej, vi kan ikke svänga här.
เป็นดังแดด สายลมเย็น
Vi trenger gå ut litt.
ร่าเริงชัดเจน ดังทานตะวัน
เอว กินยายังตัว
เรื่องราชัดเจน
แล้ว
เช่นทานตะวัน
ค่ะ
ตอนนี้เช็คเอาท์ออกจากโรงแรมแรกนะคะ Now I gonna check out. <laughs> Sorry, I speak Norwegian again. I will check out at the first hotel and change to another hotel. I recommend everyone here is so silent and it's so beautiful. I will show everyone in lobby side. See, it's big area, little bit, and it's so nice.
บ้านนา สายน้ำเห็ดป่า
สวัสดีค่ะ พี่คะที่นี่มีเช่าแบบรายเดือนด้วยไหมคะ เดือนเดียวอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
มาดาม บ้านนา
ถ้ามาก็น่าจะเป็นช่วง นี่นะคะเราเช็คเอาท์แล้ว <laughs> เราเช็คเอาท์เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ I recommend everyone here and just booking on booking.com or on internet or on website. They good or agree or they are already to service every guy. ก็ถ้าสมมุติว่าใครอยากมาอยู่ที่นี่นะคะ อยากมาพักที่นี่ก็ LK Legend นะคะ ซึ่ง พี่ที่เคาน์เตอร์เมื่อกี้นะคะ เขาบอกว่าปกติอะเต็มตลอดค่ะ โดยเฉพาะช่วง high season นะคะ ถ้าใครอยากมาพักก็คือจะต้อง booking ล่วงหน้าค่ะ <coughs> ส่วนอาการไอก็ยังคงมีเหมือนเดิมนะคะ โอ้ยมันสวยมาก มันน่าประทับใจมากค่ะ โปรดติดตามนะคะ โรงแรมที่ 2 เราจะไปที่ไหน Wait to see in the second hotel I have booking. Where is this and how about I will review to every guy, but here if my feeling 10 score, I have good feeling here and I give 10 ถ้าถามความรู้สึกของวันนะคะ วันให้คะแนนที่นี่เต็ม 10 ค่ะทุกคน สวยมาก วันให้เต็ม 10 ให้ 5 ดาวเลยค่ะ
แสงตะวัน มาเป็นมาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นดังแดดสายลมเย็น ร่าเริงชัดเจน ดังทานตะวัน เริงร่าชัดเจน เช่นทานตะวัน
ค่ะ เอามาส่งค่ะ
มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่า
Here is the second hotel and now is the second time for us to check in here and look like same apartment for rent and it's good, it's good. I recommend and I have come here second time. โอเคค่ะ ตอนนี้เช็คอินเสร็จเรียบร้อยค่ะ
Coucou.
front น่ารักมากค่ะ <laughs> ไปกันค่ะ
ขอบคุณครับ
มากันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในห้องกันนะคะ ชั้น 2 กับ ทีมงานค่ะ มาถึงห้องแล้วนะคะ ที่นี่คือเราเคยมาอยู่แล้วค่ะ ลักษณะคือแบบนี้เขาเรียกห้องสตูดิโอใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ ห้องนอนค่ะ แล้วจะมีห้องนั่งเล่นตอนนี้จะดูแน่นนะคะ จริงๆแล้วห้องนั่งเล่นก็กว้างนะคะ <laughs> แต่ว่าวันนี้แน่น
แน่นค่ะแน่น
ออกจากบ้านเข้าป่ามาไกล โลกสดใส
เป็นค่ะ
ได้เรียนรู้
พับตรงกลางค่ะพี่จุ๋มเห็นแล้วเดาได้แต่ต้องไปลอง
กลาง ตรงกลางนี่
เห็ดมันปู
สวยมากสวยมาก
ยามอดคลุมอยู่
ง่ายกว่าไอ้หงถุยเนอะ
ส่วนอันนี้วันทำเองนะคะสวยสวย
เดินไกล ไปตามสายน้ำ
พี่ๆแอดมินนะคะ อยู่ส่งวันที่โรงแรมที่2ด้วยค่ะ วันจะพาไปดูสระว่ายน้ำซึ่งที่นี่เล็กๆแต่สวยมากนะคะ เรานั่งตรงนี้ก่อนก็ได้นะคะ สะอาดจนไม่กล้าใส่รองเท้าเดินน่ะ It look clean here is a library รับฝากเช่าขาย อ๋อ ออฟฟิศ This is office โอเค ใช่ค่ะ วันเข้ามาตรงนี้ก่อนเพราะว่าเห็นว่ามันสวย เนี่ยแหละค่ะ เนอะ
อืม
นั่งได้แบบ
นั่งได้เลย
ชอบมาก It's nice a swimming pool here. It's small size but looks nice.
เขาก็มีหลายคูหานะ
มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่า สวีเดน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นมาดามบ้านนา สายน้ำสีฟ้า นั่งแสงตะวัน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะยืนใหญ่หนึ
แอดมินหนุ่ยข่องเราค่ะ
งสองสาม หนึ่งสองสามโอเค
มาดาม บ้านนา ป่าสวีเดน
วันก็จะมาพักอยู่ที่นี่ 7 วันนะคะ 1 อาทิตย์ ตรงนี้คืออยู่ตรงพัทยาใต้ที่เราอยู่ที่แรกคือพัทยากลาง แล้วที่สุดท้ายนะคะ โรงแรมสุดท้ายก่อนที่เราจะบินกลับคือ พัทยาเหนือค่ะ ก็เท่ากับว่าเราได้อยู่บนเส้นพัทยาทั้ง 3 เส้นทางเลยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามชมด้วยนะคะ
ออกจากบ้านเข้าป่ามาไกล โลกสดใสชีวิตได้เรียนรู้ เก็บเห็ดฟางทุ่งว่าเห็ดมันปูยาหมอนครู
บายบาย
พี่ๆนะคะจะแยกตัวกันกลับไปทำหน้าที่ของแต่ละคนแล้วค่ะ แต่ทริปนี้ต้องขอบคุณน้องต่าย ที่มาขับรถให้มากๆนะคะ ขอบคุณพี่จุ๋
เป็นสารถีให้เรา
ม พี่ดวงแล้วก็พี่หนุ่ยมากๆเลยค่ะก็
สวัสดีนะคะ
เดินทางปลอดภัยนะคะพี่ๆ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอให้สนุกอยู่ที่เหลือขอให้สนุกทุกๆวันนะคะ สนุกให้เต็มที่ใช้ชีวิตของตัวเอง
ขอบคุณมากค่ะ
จ้า
มาเป็นมาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นดังแดดสายลมเย็น ร่าเริงชัดเจนดังทานตะวัน เริงร่าชัดเจนเช่นทานตะวัน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นมาดามบ้านนา สายน้ำเห็ดป่า นั่นแสงตะวัน เป็น มาดาม บ้านนา เห็ดป่าสวีเดน เห็ดป่าสวีเดน